ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่คุณยังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างปลอดภัยหลังจากใช้ไป สามสิบ วัน ด้วยนม Hevisure Gold เพียง สอง แก้วต่อวัน ค่าดัชนีน้ำตาลของผู้ป่วยอยู่ในระดับคงที่ เสริมวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ Hevisure Gold มีจำหน่ายใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือใครที่อยากบำรุงสุขภาพนะคะ แนะนำนี่เลยค่ะ Hevisure Gold เป็นนมธัญพืชที่ทำมาจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ผ่านมาตรฐาน อย. ใครที่นอนไม่หลับปวดเมื่อยร่างกายร่างกายอ่อนแรงนะคะ ปัสสาวะบ่อย แนะนำนี่เลยค่ะ Hevisure Gold เพียง สอง แก้วต่อวัน ซึ่งเขาผลิตมาเพื่อผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยเฉพาะ มีโปรตีนมากมายที่ได้จากธัญพืช สิบเอ็ด ชนิด มีนวัตกรรมนาโนที่ช่วยดูดซึมมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆทั่วไป และเขายังชงง่ายทานง่ายหอมอร่อยค่ะ ไม่ต้องงดอาหารทานได้เลย และยังช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดนะคะ คงที่ Hevisure Gold ตัวนี้นะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจหรือใครที่อยากบำรุงร่างกายนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าหมดกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดแน่นอนสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ Hevisure Gold ดีแน่นอน
และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า Hevisure Gold ตัวนี้นะครับเป็นวิธีรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า เจ็ด มิลลิมอลนะครับในเวลาเพียงแค่ สี่ สัปดาห์ทดแทนมื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายนะครับ ผมรับประกันว่านะครับ Hevisure Gold ตัวนี้นะครับให้ผลเร็วแตกต่างกับผลิตภัณฑ์เบาหวานอื่นๆทั้งหมด Hevisure Gold นะครับจะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน หลับยาก ซามือเท้า ตาพร่างมัว กระหายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ร่างกายของเราเนี่ยจึงได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ไม่อ่อนเพลียและขาดสารอาหารอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยนี่จะลดลงจนถึงขั้นที่ปลอดภัย จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะแทรกซ้อนเป็นอันตรายอย่างเช่น ตาบอด ตัดแขนขา ตับวาย ไตวาย ไม่พึ่งยาตะเวนตก ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลิน เพื่อทำให้ระดับในน้ำตาลเนี่ยคงที่อีกต่อไป คงจะน่าเสียดายหากทุกคนเนี่ยปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ได้ผ่านการรับรอง อย. จี เอ็ม พี และผ่านการทดสอบทางการแพทย์อย่าง Hevisure Gold ตัวนี้นะครับ Hevisure Gold นะครับสองแก้วต่อวันนะครับ ผู้ป่วยจะมีดัชนีในน้ำตาลคงที่ไม่ต้องกังวลกับภาวะแทรกซ้อนโรคเบาหวานอีกต่อไป และมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ